สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับวันนี้พาพี่น้องมาจุดที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับ วันนี้บ่าวยุทธพาจ้วดสิพาพี่น้อง อัปเดตภาพมุมสูงนะครับ ของสวนไร่นาป่าตาเสริฐป่ะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ นี่ วันนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบสองครับ ให้พี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน สวนไร่นาป่าตาเสริฐของเรานี่สร้างเฮ็ดขึ้นมาเมื่อปีหกสามครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยุทธมีโอกาสดีพาพี่น้องไปเบิ่งภาพมุมสูง จากการที่ลอกคลองใส่ไก่ แล้วก็ว่านเขานะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นภาพน้ำกัน ไปเบิ่งความแตกต่างครับ จากที่เฮามี การวางแผนออกแบบพื้นที่ นี่ ในการปรับบริบทพื้นที่ครับจากพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากครับพี่น้อง จากพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซาก นี่ กลายมาเป็นพื้นที่แบบนี้แหละครับพี่น้องนี่ตามที่พี่น้องเห็นดังภาพนี่นะครับ ของผมเฮ็ดเต็มพื้นที่ได้พี่น้องแต่ว่า ค่อยๆเฮ็ดทีละน้อยครับ เฮ็ดปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหกมาเรื่อยๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้งามเลยครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปพาพี่น้องเขาไปเบิ่งภาพโดยรวมนำ นี่อันนี้คือภาพมุมสูง ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่ครับสวนไร่นาป่าตาเสริฐที่เป็นพื้นที่ อ่า ความยาวนี่พี่น้องสิมีแต่ความยาวนี่ นี่ครับ ยาวไปฮอดพูนครับ มีสาอยู่ด้านบนนี่พี่น้องมีสาอยู่ด้านบนนี่ ด้านบนนี่สองสระ นี่ครับ แล้วก็มีแถวต้นไม้นี่บ่พี่น้องที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีหกสองครับ เดี๋ยวพาพี่น้องบินไปเบิ่ง ภาพมุมตรงก่อนเนาะไปไปน้ำกันเลยครับ นี่ พี่น้องสิเห็นเนาะ บ่าวยุทธขุด คลองใส่ไก่นะครับรอบแปลงนี่ครับ ขุดคลองใส่ไก่รอบแปลงเลย คลองใส่ไก่ ที่เห็นเป็นสีขาวๆนี่คือลอกไม้ได้พี่น้อง ลอกว่างต้นเดือนพฤษภานี่ครับส่วนด้านขวานี่เป็น คลองใส่ไก่ที่ อ่าของเก่าบ่ได้เฮาบ่ได้ลอก คลองใส่ไก่สิมี ถนนมีขั้นหน้ากั้นนะครับ ตลอดเลยแล้วก็สิมีการว่าง ว่างไอ้ ท่อน้ำเชื่อมเข้าหากัน อันนี้เป็นแปลงหน้าแปลงใหญ่เนี่ยพี่น้องนี่มีคลองใส่ไก่รอบ นี่ครับ แล้วด้านบนนู่นพี่น้อง สิมีสาอีกสี่ลูกนะครับ นี่กาเก็บน้ำไว้เลยมีอยู่สี่ลูก อู้นี่สาไม้ผม นะครับ ให้พี่น้องเห็นความแตกต่าง จากพื้นที่แห้งแล้งนะครับนี่ ปรับมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้แหละ ได้พี่น้องในเบิ้ง โอ้โหนี่มันความงามพี่น้อง หน้าฝนมานี่ยังกับเขียวขจีครับ พื้นที่ที่เป็น สี่เหลี่ยมผืนผายาวมาเลยครับ ด้านบนนี่ผมก็วางเสาไว้หนึ่งลูกครับเพื่อ กักเก็บน้ำใส่ด้านบนด้านบนผมนี่ สิมี ปลาที่ผมสั่งมาเพิ่มนะครับ ปลาสั่งมาเพิ่ม แล้วก็เฮ็ดเป็นแปลงนาครับตะกี้นี่มองนี่เป็นปลามันเด้พี่น้องเป็นปลามัน นะครับ นี่สาเขาก็วางแผนวางแผนในการกักเก็บน้ำธรรมชาติน้ำ นี่สาน้ำ ให้พี่น้องได้เบิ่ง พื้นที่ข้างเคียงเพิ่นก็ เริ่มสิมีการเก็บบ่อได้พี่น้อง นี่พี่น้องเฮาเฮา เสียสละพื้นที่ ในการเฮ็ดคลองใส่ไก่แต่ว่าสิ่งที่เฮาได้นี่ครับ ก็คือ ที่รวบรวมน้ำกักเก็บน้ำ แล้วก็เฮ็ดถนนสัญจรรอบแปลงเลยครับ คือถ้ารถแล่นมานี่ก็คือสามารถแล่นสัญจรได้รอบแปลงนาของเฮาเลย นะครับแล้วบริเวณถนนนี่ ด้านนอกบ่าวยุทธสิปลูก ต้นไม้นะครับ ไว้รอบ นี่ ส่วนด้านในผมสิบ่ได้ปลูกเลยพี่น้อง นี่ครับ จะเห็นได้ว่าเห็นว่าคลองคลองน้ำคลองใส่ไก่ที่เขาหลอกไม่นี่กักเก็บน้ำอยู่ดีครับพี่น้อง มันเป็นมันมันอุ้มน้ำเลยไหมครับเวลาฝนตกลงมานิดเดียวนี่เขาก็สิขังเก็บไว้เบิดเลย นี่อันนี้หน้าเขาผมวานอะไรได้นี่ เขาก็เริ่มงาม เป็นที่ไล่ พาพี่น้องขึ้นมาเบิงชมด้านบนน้ำนี่ครับ ส่วนป่าไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือเป็นป่ายูคาเด้ครับ เป็นป่าไม้ยูคา ส่วนจุดนี้ที่พี่น้องเห็นเนี่ยคือ อ่าเป็นแปลงด้านบน แล้วก็มีที่พักอาศัย นะครับหม่องนี้เขาเสียเป็นสวน นะปลูกไม้ผลปลูก ไม้ป่า และมีที่อยู่อาศัยนำ เบิ่งความแตกต่างครับ ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกับพากัน หว่านข้าว นะครับ แต่คันผู้ใดมีการวางแผนคันว่านแล้วมีการกักเก็บน้ำมีน้ำไว้หล่อเลี้ยงข้าวก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่คันผู้ใดบ่มีนี่พี่น้องสำคัญเด้ หารอแต่ฝนอย่างเดียว นี่ผมก็ได้นี่พี่น้องโอ้สวยงามครับเป็นดาวดวงใหม่เลยเด้ครับนี่ ดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิมนี่ครับ นี่ครับ สวยงามป่ะพี่น้อง นี่เกิดจากการ จินตนาการแล้วก็ลงมือทำเลยพี่น้องมีความฝันแล้วก็ลงมือทำครับ เฮ็ดบ่เศร้าหรอพี่น้องขับรถจากพัทยามาสารคามมาเฮ็ดสวนอยู่บ่เศร้าหรอ นี่ครับ ในน้ำนี่ก็มีปลาด้วยครับเลี้ยงปลาไว้ ปลูกกล้วยนี่เบิ่งปลาใหม่พี่น้องเห็นบ่ ตาม บริเวณไอ้ ขอบบ่อตามบริเวณ ถนนนี่ผมสิปลูกต้นไม้ แต่ก่อนนี่บ่แม่นที่ได้พี่น้องแต่ก่อนนี่มันสิ <coughs> แห้งแล้ง สิบ่มีต้นไม้เลยเพราะว่าเพิ่นย้านงำเขางำไร่งำนาแต่เฮามีการเปลี่ยนแปลงใหม่ นี่ นี่ครับมึง อีกมุมหนึ่งให้พี่น้องได้เห็น อันนี้เป็นภาพมุมสูง เก็บมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ คุณพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนครับ มันความสมบูรณ์ ทุกอย่างต้องใส่เวลานะครับพี่น้องทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ เฮ็ดเกษตรหรือว่าเฮ็ด โคกหนองนาอย่างต่างๆมันนี่อย่าใจร้อนพี่น้องเรียนรู้ไปนำปรับเปลี่ยนไปพร้อม นะครับเรียนรู้ไปนำปรับเปลี่ยนไปพร้อมเลยพี่น้อง บริบทพื้นที่บางชนิดเนี่ยบางอย่างก็บ่ได้เข้ากับ สิ่งที่เขาคาดหวังบันไดเขาก็ต้องแก้ไขปรับปรุงไปพี่น้อง หมองนี้สิสร้างให้มันเกิดความอุดมสมบูรณ์นี่ขอบสาหมองนี้บ่าวโยสิเฮ็ดใหม่สิปลูกไม้ผลตอนนี้เตรียมมาแล้วครับ พอปลูกไม้ผลแล้วนี่ ก็จะ วางระบบน้ำดีๆครับ วางระบบน้ำดีๆ ทุกอย่างต้องมีน้ำไหมพี่น้อง ทำเกษตรต้องมีน้ำนี่ครับเขาก็ต้อง เตรียมไว้ล่ะพี่น้อง พอเขาหูว่าบริบทพื้นที่ของเขานี่มัน ไม่มีน้ำนะไม่ไม่ติดชลประทานนะ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ผมก็ต้องเตรียมครับเดี๋ยวสิลงมาต่ำๆให้พี่น้องได้เห็น ลงมาต่ำๆให้พี่น้องได้เห็น ไอ้ที่พี่น้อง <laughs> เห็นเงินขุด โมเมนทางพญานาคได้พี่น้อง <laughs> ขุดเอาน้ำให้น้ำไหลลงมาเพราะตอนว่านเขาเนี่ยฝนตกครับ เอาดึงน้ำมาเก็บไว้ในคลองใส่ไก่ตอนนี้สิผันน้ำจากคลองใส่ไก่ ใส่แปลงหน้าเขา โดยที่เขามีทอ ในการปรับระดับน้ำ แบ่งพื้นที่ออกให้ มีหม่องกักเก็บน้ำไว้ได้ใส่ นะครับ นี่พี่น้อง แปลงนี้แปลงด้านบน นะครับ แปลงด้านบนสิติด ที่อยู่อาศัยหม่องนี้มีน้ำขังเพราะว่าคุณแม่ปล่อยน้ำ จากสระ ลงแปลงหน้าเลย ทำแล้วสบายไปหน้านะครับ เบิ้งที่ละพี่น้อง อ่อนซ่อนเลยครับเบิ้ง เบิ้งปลาใหม่พี่น้องตามขอบบ่อนี่ยังงามเลย กล้วยบักพร้าวน้ำหอม มีเกือบทุกอย่างครับ ในน้ำนี่เขาก็เลี้ยงปลานี่แหละพี่น้อง เปลี่ยนทรัพย์เทียมไม่เป็นทรัพย์แท้คือจัง ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ว่าไว้นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนทรัพย์เทียให้มาเป็นเปลี่ยนทรัพย์เทียมมาเป็นทรัพย์แท้แล้วนะพี่น้อง นี่นะ สร้างดาวดวงใหม่บนโลกใบเดิม เมื่อหนึ่งเกิดผมเกษียณ จากการทำงานมาผมก็สามารถที่จะกลับมาอยู่ สวนไร่นาป่าตาเสริฐได้เลยครับนี่เพราะว่าที่อยู่อาศัยก็สร้างไว้แล้ว นี่พี่น้องมึงอันนี้บริเวณแถว คลองไส้ไก่นี่ก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม นี่พี่น้องเบิ่งนำกัน โอ้อ่อนซ้อนนะพี่น้อง พอช่วงหน้าฝนมานี่อิหยังก็เขียวเบิดครับ อิหยังก็เขียวเบิด นี่ครับเป็นรูปเป็นร่าง สวยงามครับ นี่เกิดจากสองมือเขาเลยเนี่ยพี่น้อง เปลี่ยนจากไฮ่กระจาหน้ากระเทิน ที่โคกที่ป่า เป็นที่อุดมสมบูรณ์ มีอยู่มีกินนี่ครับ สร้างคลังอาหารไว้ เอานี่ก็คือเป็นภาพมุมสูงครับพี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมรับเบิง กับความแตกต่างในการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องของสวนไร่นาป่าตาเสริฐตั้งแต่ปีหกสองนะครับเฮ็ดเป็นสเต็ปสเต็ปไปพี่น้องสเต็ปแรกคือเฮ็ดด้านบนก่อนนี่ครับนี่ของมีปลานี่ นี่ครับ สเต็ปแรกนะครับ สเต็ปที่สองเฮ็ดตรงกลางยาวไปเลยนะครับสเต็ป ที่สามพูนเฮ็ดมองคุณพี่น้อง นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง นะครับ สร้างสรรค์สรรสร้างไปนำกันครับ สร้างดาวดวงใหม่แล้วก็สร้างคลังอาหาร นะครับ สร้างความมั่นคงไปนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้เอาภาพมุมสูงมาพี่น้องในเบิ้งครับยาวๆครับผม ความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนไป ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ